ครับตอนนี้ครับแอลไปขอถ่ายรูปเลยครับ เขาว่าไงเขาไม่ตอบเลยครับ
เขายังไม่ตอบ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เป็นงานcosplay ของที่โรงเรียนนะอ๋อแอลไปถ่ายรูปแล้ว เฮ้ยคนนี้ไม่ถ่ายโอ้เจ๋ง โอเคครับ3 2 1แชะของครับ ใครต่อ
หิวข้าวแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ จะได้ว่าเจ๋งมาก
หิวข้าวอ่ะ หิว
ไปถ่ายกับสนธยาไป
สนธยา
นั่นน่ะ มึงไปถ่ายคนเดียวมันไม่เห็นเต็มตัวมันไม่เท่ ขอใหม่รีเมคฉบับรีเมค L L and สนธยาฉบับรีเมค เป็นไงบ้างครับพี่ก๊อต
หิวข้าวแล้วครับ
เอ้ย
อ๋อโอเคหิว
เราไปถ่ายกับโคมิไปโคมิคนเดียวพอ
โอ้คนต่อแถวมันเยอะเอาสนธยาก่อนมันน้อย สนธยาก่อน
เอาเยี่ยมวนมาอีก
โอ้ยอีกแล้วเฮ้ย
เชื่อกูแอลฉบับรีเมคอะดีสุดเลย อย่างมึงอะต้องฉบับรีเมคเท่านั้น
เพื่อนสั่งมา
เขาถามว่าทำไมถึงมาถ่ายใหม่ครับบอกว่า
เพื่อนสั่งมา
เพื่อนสั่งมาครับมันถ่ายไม่สวย
ภาพหลุด
เขาบอกว่า กูเริ่มเบื่อพวกมึงแล้วกูอยากกินข้าวเนี่ย มันได้เวลากินข้าวกูด้วยซ้ำแต่มึงก็ยังจะถ่ายกูไอ้สัตว์ ตอนนี้ฮะดูเหมือนสนธยาเนี่ยจะมีปัญหา
ไปนู่นเถอะไปโคมิเถอะเราถ่ายกันไปแล้วอ่ะ ไม่อยาก
เขาไปขอ อ๋อ สามคนเลยไหมแอล เอาวะแบบมึงไปยืนตรงกลางแล้วสามคนยืนรออย่างเงี้ย
นักเรียนคนใดเก็บเงินได้นะครับ เก็บเงินได้นะครับ
ครับ3 2 1แชะของครับ
หน้าเวทีโดมนะครับนักเรียนคนใดนะครับที่เก็บ
ไปกินข้าวไอ้ชื่อนั่นอะไรวะน่ะ
ได้ที่ครูนะครับ
แอลลองใส่ปะ
วันนี้เพื่อนทำเงินหายนะครับ
โอเคฮะนี่ก็คือบรรยากาศคอสเพย์
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ใช่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
แต่ว่ามันไม่ครบนะ
ใช่
ไม่มันไม่ครบที่ว่าขาดด็อกเตอร์
ใช่ค่ะด็อกเตอร์แม่งยิง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เขาอาจจะ มีงานเนี่ยโดยเฉพาะเลมคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายนะ สุดยอด ไปถ่ายรูปเรียบร้อย
ไอ้เบสไม่ถ่ายว่าเบสแมว
อ่ะ เบสถ่ายปะล่ะ เบสเอาไหม
เบสหรือก๊อตจะถ่ายอ่ะ
ก๊อตอยากปะ ก๊อตไม่อยากหรอ
ข้าวแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
พี่ก๊อตหิวข้าวอ่ะโอเคก๊อตปิดคลิปหน่อย พูดก่อนดิสัส
เอออย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยปิดแม่งเลยสัตว์
กดไลค์แค่นี้เหรอ
ติดตามด้วยติดตามด้วย
ไปปิดคลิปไป
แชร์แชร์แชร์ได้แชร์